ก็คือผู้ประกาศข่าวคนนี้จงใจแหละจงใจตั้งแก้วสตาร์บัค
อืม
เอาแบบเอาแบบภาพนิ่งที่ไม่ไม่ต้องเออแบบเนี้ยชัดเจน
อ่าอ่า
ซึ่งถ้าก่อนหน้านี้เธอไม่เคยตั้งโชว์แบบนี้และมาตั้งโชว์ตอนที่มันมีปัญหาเรื่องของสงครามอิสราเอลกับกาซาเนี่ยก็ชัดเจนแล้ว
อืม
ใช่ไหม
อืม
แล้วเธอตั้งโชว์สตาร์บัคแบบนี้ก็ยังไงอ่ะเข้าข้างใคร
อ่า
ใช่ไหม
ใช่เพราะ
เออในเมื่อคนตุรกีมองว่าสตาร์บัคอยู่ข้างอิสราเอล
ท่านผู้ชมว่ามีข่าวต่างประเทศอยู่ข่าวหนึ่งจะเล่าให้ฟัง ที่ตุรกี
อืม
สถานีโทรทัศน์ ที จี อาร์ ที Haber ของตุรกีนะฮะ เขาได้สั่งปลด ผู้ประกาศคนหนึ่งเป็นผู้ประกาศผู้หญิง ชื่อเมลเทมกูเน พร้อมกับผู้อำนวยการรายการข่าวของผู้หญิงคนนี้
T G R T Haber'den Mutlu Günler gündemin ayrıntılarıyla karşınızdayız.
ก็เพราะว่าเห็นแก้วใบนี้ไหม เป็นแก้วสตาร์บัค
Sevgili seyirciler, sıcak bir gelişmeyle sıcak
เป็นแก้วส ตาร์บัคที่เธอ
T G R T Haber'den Mutlu Günler gündemin ayrıntılarıyla karşınızdayız.
เอามาตั้ง บนโต๊ะอ่านข่าวในขณะ ที่
Sevgili seyirciler, sıcak
รายการข่าวนี้กำลัง on air อยู่ ทาง ที จี อาร์ ที Haber ก็คือสถานีโทรทัศน์ที่เธอสังกัดอยู่นั้นตำหนิ ว่า ผู้ประกาศข่าวผู้หญิงคนนี้ละเมิดกฎข้อบังคับของบริษัทห้ามโฆษณาแฝงให้กับธุรกิจต่างๆนี่นะอัน นั้นคือประเด็นหนึ่ง
Başarılı hava harekatları sonra ve Suriye'deki terör hedeflerine yönelik başarılı hava harekatları.
แต่ประเด็นหลังนี่ร้ายแรงกว่าก็คือ ว่า มันกระทบความรู้สึกของชาวตุรกี
T G R T Haber'den Mutlu Günler gündemin ayrıntılarıyla karşınızdayız.
ในประเด็นสงครามที่ ฉนวนกาซา
Sevgili seyirciler, sıcak bir gelişme
นี่นะฮะ คือสตาร์บัคเนี่ยท่านผู้ชมครับ คนตุรกีเนี่ยมองว่าสตาร์บัคเนี่ยไปให้การสนับสนุนอิสราเอล
อืม
ในการโจมตีที่กาซา นี่นะฮะแล้วในอดีตมันเคยมีประเด็นก็คือว่า ก่อนหน้านี้มีประเด็นฟ้องร้องกันทางกฎหมายระหว่างสตาร์บัคกับสหภาพแรงงานของสตาร์บัค กรณีที่สหภาพแรงงานโพสต์ผ่านทาง X ประกาศจุดยืนสนับสนุนปาเลสไตน์หลังที่มีสงครามเกิดขึ้น มีการใช้สัญลักษณ์ของสตาร์บัค บริษัทก็เลยฟ้อง สหภาพแรงงานเพราะว่าไปละเมิดเครื่องหมายการค้า ก็เลยทำให้ลูกค้าของ เอ่อบริษัทก็เลยฟ้องเพราะมองว่าสหภาพแรงงานนั้นทำให้สตาร์บัคเสียชื่อเสียง แล้วตอนนั้นสตาร์บัคก็ยืนยันว่าเขาไม่สนับสนุนใครเลยไม่ว่าจะเป็นอิสราเอลหรือว่าปาเลสไตน์ นะมีจุดยืนในการต่อต้านความรุนแรงด้วยซ้ำไป
อืม
นี่นะแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยมันก็ ส่งผลกระทบต่อความรู้สึกของชาวตุรกี นะ ชาวตุรกีก็เลยต่อต้านสตาร์บัค
Ayrıntılarıyla karşınızdayız.
นี่นะฮะ
Sevgili seyirciler, sıcak bir gelişmeyle
แล้วพอผู้ประกาศคนนี้เอาแก้วสตาร์ บัคขึ้นมา
T G R T Haber'den Mutlu Günler gündemi ayrıntılarıyla
วางตอนอ่านข่าวก็เลยเป็นเรื่อง นี่นะมันเหมือนกับมันเหมือนโฆษณาแฝงด้วย
ใช่
นะแต่เรื่องหนึ่งก็คือมันมันมีประเด็นที่เกี่ยวเนื่องกับสงครามอยู่ด้วย
ใช่
นะ
ก็คือผู้ประกาศข่าวคนนี้จงใจแหละ จงใจตั้งแก้วสตาร์บัค
อืม
เอาแบบเอาแบบภาพนิ่งที่ไม่ไม่ต้องเออแบบเนี้ย
อ่าอ่า
ชัดเจน ซึ่งถ้าก่อนหน้านี้เธอไม่เคยตั้งโชว์แบบนี้และมาตั้งโชว์ตอนที่มันมีปัญหาเรื่องของสงครามอิสราเอลกับกาซาเนี่ยก็ชัดเจนแล้ว
อืม
ใช่ไหม
อืม
แล้วเธอตั้งโชว์สตาร์บัคแบบนี้ก็ยังไงอะ เข้าข้างใคร
อ่า
ใช่ไหม
ใช่เพราะ
เออในเมื่อคนตุรกีมองว่าสตาร์บัคอยู่ข้างอิสราเอล ใช่ไหม
อ่าอ่า
แล้วก็ทางสหภาพแรงงานของสตาร์บัคในตุรกีเคยประท้วงอิสราเอล
อืม
แล้วถูกทางด้านของสตาร์บัคในในตุรกีเนี่ยฟ้อง
ฟ้อง
ใช่ไหมคือสตาร์บัคเขาบอกว่าเขาไม่ได้เข้าข้างใคร
อืม
แต่ไม่อยากให้ทางสหภาพแรงงานเนี่ยเอาโลโก้เข้าไปใช้
อืม
เออ แล้วเธอคนนี้อยู่ๆเนี่ยเอาแก้วสตาร์บัคมาตั้งแบบเนี้ยอันนี้ก็จริงๆก็ไม่ถูกนะ
ใช่
ไม่ถูก
ใช่
นะฮะ
มันมันเหมือนโฆษณาแฝงแล้วมันมีประเด็นเรื่องเอ่อความละเอียดอ่อนทางความรู้สึกด้วยไง
ใช่ เออ
โดนเลยโดนปลดเลย
เรียบร้อย